เนี่ย
Hey, what happened?
อยากนอนไม่หลับดีนะ เครียด ไม่มีคนติดตามใน YouTube เลย <laughs> ไม่เป็นไร ไม่มีใครรู้จักเรา อยากทำอะไรก็ทำเลยทีเนี้ย นอนไม่หลับ เครียด คนติดตามนี่เนี่ยลดลง ตอนแรกมีขึ้นมาแล้ว แล้วก็ลงลงไปอีก ไม่รู้เป็นอะไร อืม อืม รู้เป็นไร อืม ไม่ต้องมีความสวยงามหรอก ทำไปทั่วเลย ไหนๆก็ไม่มีใครอยากติดตามเราแล้ว ไปทั่ว นี่ กินมันตอนตีสองเลยเนี่ย ตีสองสิบห้านาทีแล้วทุกคน ตีสองสิบห้านาที ตอนนี้เราทำไปทั่วได้ ไม่เจอดราม่าหรอกมั้ง เพราะว่าเราไม่ได้มีชื่อเสียงไง เราไม่ได้เป็นดารา ทำอะไรมาคนก็ไม่อยากดูไม่อยากติดตาม มันยากมากเลยอ่ะ ที่จะทำยังไงให้เขา อยากติดตามเรา เราทำไปเรื่อยๆแหละค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ตอนนี้ทำอะไรอยากทำอะไรก็ทำนะ ไม่มีใครรู้จักเราอยู่ดีอ่ะ ไม่มีใครอยากติดตามเราด้วย อยากทำไปทั่วอะไรก็ทำเลย ทุกคนเจ๋ง เนาะ ใส่กางเกงในด้วยนะ หายจะออกปะล่ะ อ่ะ ขาก็ใหญ่ก็อ้วนด้วย เอ้า กินไม่ถนัดอ่ะ มันต้องกินอย่างนี้น่ะ ปกติกินอย่างนี้ไหม ไม่ได้กินอย่างนี้นะ ปกติก็นั่งกินดีๆนี่แหละ นั่งกินดีๆ ไม่มีใครดู นั่งกินอย่างนี้แม่งเลย เนี่ย แล้วก็ต้องพูดไม่เพราะด้วยใช่ไหม แต่นี้ใส่ชุดนอนเพราะว่ามันเป็นเวลานอนนะคะ แต่ว่านอนไม่หลับ ก็ยังว่านอนไม่หลับ นอนบ่หลับสัว ข่อยนอนบ่หลับ ข่อยก็เลยมา นั่ง นั่งอีหยังนี่ เปิบบ่ เปิบ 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 กระเพาะปลาคุณนะ โอ้ย อิ่มหลาย มีการเลอด้วยนะทุกคน โอ้ยนะ อืม อืม อ๋อ อืม อ่ะ อืม อืม กระเพาะปลายั่วๆจ้า เฮ็ดดีก็บ่มีไผเบิง เฮ็ดดีก็บ่มีไผเบิง ทำดีก็ไม่มีใครดูนะ อยากทำอะไรก็ทำเลยทีเนี้ย อืม แต่ทำดีมันไม่มีใครดู ทำไปทั่วอย่างเงี้ยเนี่ย ทำไปทั่วแม่งเลย โมโหแล้วนะ อืมมาหาบ่นหาพูดไปทั่วเช่นนะ ระบายระบายเก็บกดเก็บกด นะ อ่ะ นั่งกินดีๆก็ได้ นั่งกินดีๆก็ได้โอเค ทำไปทั่วเนาะก็ต้องทำไปทั่วดิทำไปทั่ว ทำดีๆไม่มีคนดูทำไปทั่วทุกคนทำไปทั่วหนักเลยไม่มีคนดูหนักเลย <laughs> อืม อยากทำอะไรก็ทำ ก็มีทั้งดีไม่ดีปะปนกันนั่นแหละเหมือนชีวิตคนเนี่ย ไป ซีเรียสอะไรกับมันมาก อืม มีทำไปทั่วมั่งมีทำดีๆบ้าง อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะแคร์คนที่เขาดูเราก็แล้วกันเนาะ นะ อืม ใช่ไหม